สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ รถยนต์รุ่นใหม่ในปัจจุบัน ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยประหยัดน้ำมันกันมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ขณะจอดรถติดไฟแดง ซึ่งหลายคนก็มีคำถามตามมาว่า การให้เครื่องยนต์สตาร์ทบ่อยๆ จะประหยัดน้ำมันจริงหรือ และจะมีผลกระทบต่อเครื่องยนต์หรือไม่ เทคโนโลยี Idling Stop จริงๆ แล้วมีหลายชื่อเรียก ตามแต่ละผู้ผลิตรถยนต์จะรังสรรค์คำขึ้นมา เช่น Auto Start Stop Eco Start Stop I Stop เป็นต้น ซึ่งมีการทำงานคล้ายๆกัน โดยจะดับเครื่องยนต์ลงอัตโนมัติ เมื่อรถถึงจุดหยุดนิ่ง ระหว่างรอสัญญาณไฟแดง ขณะที่อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ รวมถึงพัดลมแอร์ยังคงทำงานอยู่ แต่ความเย็นจะลดลงช้าๆ เนื่องจากคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงาน และจะติดเครื่องให้อัตโนมัติ เมื่อปล่อยเท้าออกจากเบรก หรือขยับพวงมาลัยเป็นต้น สรุปแล้วเทคโนโลยีดังกล่าว ช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นจริงหรือไม่ คำตอบคือจริงครับ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนารถยนต์ในประเทศจีนระบุว่า เทคโนโลยี Start Stop ช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นราว 7-27% ตามสภาพการใช้งาน ขณะที่บอสซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ชื่อดังแห่งเยอรมนี ระบุว่าเทคโนโลยีนี้ช่วยประหยัดน้ำมันได้ราว 8-15% เลยทีเดียว และที่สำคัญคือยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ราว 15 กรัมต่อ 100 กิโลเมตรอีกด้วย เนื่องจากระบบ Start Stop จะช่วยตัดการจ่ายน้ำมันทันทีขณะรถหยุดนิ่ง ซึ่งแน่นอนว่าช่วย save น้ำมันกว่าการติดเครื่องยนต์ทิ้งเอาไว้ ขณะที่การดับและสตาร์ทเครื่องยนต์ของระบบ Start Stop จะเกิดขึ้นขณะที่เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่ ทำให้การจ่ายน้ำมันอยู่ในระดับปกติ เมื่อเครื่องยนต์ติด ต่างจากการสตาร์ทขณะเครื่องเย็น ที่จะมีการจ่ายน้ำมันมากกว่าปกติเพื่อ warm เครื่อง แล้วการสตาร์ทเครื่องยนต์บ่อยๆ จะทำให้เครื่องยนต์เสียเร็วขึ้นหรือไม่ เครื่องยนต์ปกติที่ไม่มีระบบดังกล่าว วันหนึ่งอาจจะถูกสตาร์ทเพียง 3-4 ครั้งเท่านั้น แต่รถที่มีระบบ Start Stop อาจจะมีการสตาร์ทเครื่องยนต์มากกว่า 20 ครั้งต่อวัน ซึ่งทำให้ใครหลายคนเกิดความกังวลว่าจะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์หรือไม่ โดยปกติแล้วการสตาร์ทรถขณะเครื่องเย็น จะก่อให้เกิดการสึกหรอของเครื่องยนต์มากที่สุด เนื่องจากน้ำมันเครื่องยังไม่ถูกดูดขึ้นมาหล่อเลี้ยงห้องเครื่องยนต์โดยทั่วถึง แต่ระบบ Start Stop จะทำงานเฉพาะขณะที่เครื่องยนต์ร้อนอยู่เท่านั้น โดยระหว่างนั้นน้ำมันเครื่องบางส่วนยังคงหล่อลื่นชิ้นส่วนในเครื่องยนต์อยู่ ไม่ไหลรวมลงไปในอ่างน้ำมันเครื่อง เหมือนตอนดับเครื่องยนต์ทิ้งไว้นานๆ ดังนั้นจึงตัดความกังวลเรื่องการสึกหรอของเครื่องยนต์ไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าหากรถคันใดมีระบบดังกล่าว ก็อย่าลืมใช้เพื่อความคุ้มค่านะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ